พ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งนั่น จะพามาเบิ่งเห็ดหูหนูดำจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งเห็ดหูหนูดำเด้อจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ กินบ่ได้จ้ะ เต็มขอนอยู่พุ้นน่ะ ความสวยงามของเพิ่น พุ้นน่ะ เป็นช่อ เป็นช่ออยู่พุ้นน่ะ อันนี้เห็ดหูหนูดำจ้า พุ้นน่ะ เต็มขอนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินบ่ได้ นี่ก็เต็มอยู่พุ้น พุ้นน่ะจ้ะ เห็ดหูหนูดำพะนะ <laughs> สิว่าก็ดี มีทั้งสีดำ สีเหลือง สีขาว พวกเจ้าได้เห็นหมดแล้ว สวัสดีอย่างเป็นทางการจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็ตกรินใส่หัวแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แต่ว่าใจยังรักในการเดินป่าอยู่พ่อแม่พี่น้อง ไปจะหาบักหอยจ้ะนั่นแหละ บักหอยกาบ พามาย่างป่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พามาแวะป่านี่ ปีที่แล้วนี่ก็ได้เก็บอยู่หน่อยนึง เมื่อกี้นี่ก็ลักเก็บมาอยู่นี่ สามดอกจ้ะในกระตานี่ เบิ่งแหน่ บ่าย 2 โมงครึ่งแล้วนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บ่าย 2 โมงครึ่งแล้ว ไปไป มาเบิ่งกันว่าเฮาสิพ้อเห็ดบ่ ป๊าด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ จะแม่นค่อยพ้อคักซะบัดเทื่อนี้ พุ้นน่ะ เทิงๆ พุ้นยังคักพุ้นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ย บัดค่อยสิพ้อพุ้นน่ะ เต็มขอนอยู่พี้น่ะ โอ้ย สุดยอดเลย ชุ่มฉ่ำดีขนาดทางนี่ โอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอด สุดยอด โอ้ เบียดกันเกิดอยู่พุ้นน่ะ โอ้โห ดอกใหญ่ๆ คัก ออกไป ขี้ฝุ่น นั่งคุกเข่าลงกับพื้นเลยบัดนี้ <laughs> คุกเข่าให้เธอเลยเห็ดน่ะ เธอนี่คักขนาด อยู่ข้างล่างนี่มีบ่ พี้ ทางพี้ก็มีอยู่ พี้นะ โอ้ นี่เปื่อยจ้ะ เปื่อย เปื่อย แต่แค่นี้แหละ ตรงนี้ มันเล่าคักหลาย ป๊าดติโถ โอ้ เบิ่งแหน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ อันนี้ก็คักพุ้นน่ะ เฮ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดเลยพุ้นนะ ปาดติโธ่ โอ้ย หูช้างแล้วอันนี้ บ่แม่นหูหนูแล้ว เห็ดหูช้างแล้ว สุดยอด สุดยอด เห็ดหูช้าง หาต่อจ้ะ ปาด เบิ่งกลุ่มนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กลุ่มนี่แต่ละดอกนี่ โอ้โห สุดยอดเลยพุ้นนะ สุดยอดเลยพุ้นนะ โอ้โห อันนี้ดง โอ้โห ข้างบนนี่ก็สับหลาบอยู่ อันนี้มันดงเห็ดหูช้างตัวนี้ แถวนี้อุดมสมบูรณ์คักหลาย ดงเห็ดหูช้าง สุดยอดเลย นี่ตั้งแต่ดอกใหญ่ๆ ทางพี้จ้ะ พี้พุ้นน่ะ เต็มจนว่าแห้ง เต็มต้นอยู่พี้น่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย เกิดเป็นแถวเรียงกันไล่สายอยู่ อ้ายก็ถ่ากินข้าว น้องก็กำลังม่วนกำลังเพลินในการเก็บเห็ด โทรมานำหลายรอบแล้ว บอกสิกลับสิกลับอยู่เรื่อยจ้ะนะ <laughs> มึงเนี่ยนี่ กลับได้จังใด สิหนีป่า หนีจากป่าเห็ดได้จังใดเนี่ย นะ ดอกแห้งก็เก็บเอา เทิงๆ พี้ พอเอาได้เท่าที่เอา มาเบิ่งข้างล่างพี้จ้ะ ข้างล่างพี้ ดอกสดๆ ของเราพี้ แม่ป้าเขียนยังมาให้ สั่งซื้อของให้เรา เราเข้ามาเราก็ได้แนวกิน เราก็ไปออดหลอด เราก็ลืมของ หัวเราะกันตายอยู่ มาเอาแนวสิมาเอาบ่ได้ แนวบ่มาเอาบ่ได้ อันนั้นกลับไปออดหลอด ได้สปริงโรลกับไข่กับไอ้เนื้อกับหยัง จะแบ่งให้แม่ป้าไป พอไปฮอดบ้านเขียนมา อ้าว แนวฉันสิมาเอาฉันบ่ได้พะนะ พากันหัวว่าซั่นนั่นล่ะ พากันเฒ่าว่าซั่นเนาะ นี่จ้ะ นี่กลุ่มทั้งพี่ อันนี้ยังน้อยอยู่ ฟ้าวเด้อป้าเด้อ ข้อยน่ะเก็บเห็ดอยู่ เจ้าเขียนไปหาน้องเจ้าโลด น้องเจ้าอยู่บ้านนั่นล่ะ นี่ก็เต็มขอนอยู่จ้ะ พุ้นน่ะ ตัวข้าง โอ้โห ข้างล่างพุ้นค่ะ งามคัก พุ้นน่ะ เต็มสับลาบอยู่พุ้นน่ะ สะออนดอกเห็ดข่อยมื้อนี้ เบิ่งทางพี้ เอา ก็จะมาคักแท้ เอา เก็บเอาดอกนี้ก่อน มาเบิ่งดูพี้ มันเล่าคักหลาย สองจังสองฝั่ง อันนี้เลยพุ้น พุ้นน่ะ เต็มกำมือบ่ พุ้นน่ะ สุดยอด เก็บลีลาบ่ได้ อ้ายหิวข้าว รวบเอา หยุมเอา ไปจ้ะ เบย สุดยอดบ่พุ้น ไปออกไป โอ้ย จะดีตาได้ไหมเอ้ย มีบ่ทางนั้น เอ้า ฝนตกเริ่มล่มแล้วประเทศนี้ ฝนเริ่มตกแล้ว อาฟ้าวตกแฮงเด้อ พาพ่อแม่พี่น้องเก็บเห็ดได้จักกะต่าหนึ่งก็สิเมือแล้วล่ะ ทั้งถ่ายคลิปทั้งเขียนบอกกับแม่ป้า โอ้หลง บอกแม่ป้าอยู่ว่าฉันถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวค่อยคุยกัน นี่ก็ดีจ้ะ จนว่าแห้ง จนว่าแห้ง จนว่านั่นแล้ว โอ้ แห้งคักแห้งแน่นี่ แห้งอีหลีอีหลอไปจ้ะ นี่ก็จะเป็นเห็ดอีหยังจ้ะ ดอกที่โซะ แต่ก็พ้ออีกดอกหนึ่ง พ้ออีกดอกหนึ่ง จะเป็นเห็ดอีหยัง อันนี้มันเห็ดอีหยังคะ เต็มอยู่นะ ฝน นี่แม่นเห็ดอีหยัง อ๋อ นึกว่าเห็ดอิโนกิ บ่แม่นจ้ะ ฝนตกแล้ว เอาฟ้าว นี่ได้เห็ดอยู่ มันตกจังใด เห็ดบ่ได้พออยู่ <laughs> จ่มให้ฝนแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องจ้ะ หลังจากไอ้ปิดกล้องลักเก็บมากลับมาบ้าน พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ปิดกล้องลักเก็บ มันมืดเนาะจ้ะเนาะ พวกแน่นี่ ก็ได้หลายได้หยังอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สุดยอดอีหลี ได้พอได้เก็บได้แกงอยู่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิไปฝากไอ้ หมู่ฝากน้องมื้ออื่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ทั้งฟ้าวนำอ้าย อ้ายหิวข้าว <laughs> ฟ้าวคักหลายกะพ้องกัน แต่ปานนั้นก็ยังหมานอยู่จ้ะ ทั้งลักเก็บปิดกล้องลักเก็บมานำทาง ทั้งเย็นทั้งหยังกะพ้องกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็หมานก็หยังอยู่คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ถึงบ่ได้พาเก็บทุกช็อตทุกหยังก็ตาม แต่ว่าก็ยังได้เห็ดเต็มกะต่าอยู่คือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ก็สุดหมานสุดฟินอยู่ผู้เดียวหั่นล่ะ คลิปสั้นๆ แต่ว่าให้เบิ่งสั้นๆ แต่ว่าอันที่ลักเก็บอยู่นั่นก็หลายพ่อแม่พี่น้อง มันมืดเนาะจ้ะเนาะ มันก็บ่เป็นตาเปิดกล้องเปิดหยังถ่าย มันก็เป็นมัวๆ เป็นหยัง ตาลายตามัวตาฟางก็คือว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ เอามาถ่ายให้เบิ่ง มาจบข่าว จบข่าว จบคลิปอยู่ในโรงจอดรถคือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปละจ้ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หมานๆ ฟินๆ อยู่คือเก่าละจ้ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ